สวัสดีครับ ผมชื่อกิฟต์แมน เป็นตัวแทนกองทุนประกันวินาศภัย คอยคุ้มครองดูแลผู้เอาประกัน และส่งเสริมธุรกิจประกันวินาศภัยให้มีความมั่นคงนะครับ วันนี้ผมขอแนะนำวิธีการเข้าใช้บริการของกองทุนประกันวินาศภัย ผ่านช่องทางออนไลน์ จากอุปกรณ์ของท่านได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แบบง่ายๆนะครับ หนึ่ง เข้าจาก Google ให้ท่านเปิดหน้า Google จากอุปกรณ์ของท่าน แล้วพิมพ์คำว่ากองทุนประกันวินาศภัย ในช่องค้นหาก็จะมีชื่อของกองทุนประกันวินาศภัยขึ้นมา ท่านก็กดคลิกเข้าไปยังเว็บไซต์กองทุนได้เลย สอง เข้าจาก Facebook โดยเปิดหน้า Facebook จากอุปกรณ์ของท่าน แล้วพิมพ์คำว่ากองทุนประกันวินาศภัย ในช่องค้นหาก็จะพบตราสัญลักษณ์ และชื่อกองทุนอยู่ด้านบนสุด ท่านก็กดคลิกเข้าไปยังแฟนเพจกองทุนได้เลย สาม ใช้วิธีสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าใช้บริการกองทุนประกันวินาศภัยได้อีกทางหนึ่ง โดยให้ท่านเปิดหน้าไลน์ส่วนตัวของท่านบนมือถือ คลิกไปที่หน้าหลัก คลิกเพิ่มเพื่อนแถบบนสุด คลิก คิว อาร์ Code แล้วกดสแกนได้เลย ระบบจะนำท่านเข้าสู่เว็บไซต์กองทุนโดยตรงครับ คราวนี้ท่านก็เลือกใช้วิธีการเข้าใช้บริการต่างๆของกองทุนประกันวินาศภัยได้ตามสะดวกในแต่ละช่องทางออนไลน์ได้เลยครับ แล้วอย่าลืมเข้าไปใช้บริการตรวจสอบรายชื่อเจ้าหนี้ที่ได้รับการอนุมัติจ่ายเงิน และเงินค่าสินไหมทดแทนล่วงพ้นอายุความกันนะครับ กองทุนประกันวินาศภัยอุ่นใจได้เมื่อมีเรา